โอเค สวัสดีนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมาอธิบายวิธีการทำใบงานนะคะ ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะคะ เป็นใบงานการ describing people เหมือนเดิมนะคะ แต่ครั้งนี้นะคะเราจะใช้เพียง 2 อย่างนี้ในการอธิบายบุคคลอื่นเท่านั้นนะคะ ก็คือคำว่า has got and has not got นั่นเองนะคะ has got ณที่นี้แปลว่ามี ส่วน has not got ก็แปลว่าไม่มีนั่นเองค่ะ เราจะอธิบายว่าคนคนนั้นเนี่ยมีหรือไม่มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูว่ามันอธิบายยังไงนะคะอย่างแรกเลยเด็กๆจำได้แล้วใช่ไหมว่าการ describe people หรืออธิบายบุคคลอื่นนะคะ จะเกี่ยวข้องกับประธาน 2 ตัวนี่ก็คือ he and she นั่นเองนะคะ ทีนี้คุณครูจะมาอธิบายในการใช้ has got นะคะกับ has not got นะคะคำว่า has got แปลว่ามีนะคะ แปลว่ามี เราสามารถใช้รูปย่อนะคะ รูปย่อคำว่า has got เนี่ยนะคะก็คือใช้แบบนี้เลย เห็นไหมคะคำว่า has got นะคะ เราสามารถเขียนแบบเต็มก็ได้นะคะ หรือจะเขียนแบบย่อด้วยการใช้ apostrophe s นะคะ ตามด้วยคำว่า got นั่นเอง ตัวนี้นะคะนักเรียนเรียกว่า apostrophe นะคะ แล้วก็ตามด้วย s นะคะอ่ะซึ่งมันเป็นรูปย่อของคำว่า has got นั่นเองนะคะ ต่อไปถ้าหากจะใช้คำว่า has not got นะคะ has not got has not got นะคะ หรือว่าไม่มี เราก็สามารถใช้รูปย่อได้โดยใช้คำว่า hasn't got นะคะ เด็กๆจะต้องจำให้ดีๆนะคะว่ารูปย่อของแต่ละตัวเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะคำว่า has got นะคะ สามารถย่อได้คือ apostrophe s ตามด้วยคำว่า got ส่วนคำว่า has not got นะคะ ก็เป็นคำว่า has แล้วก็ตามด้วยตัว n ตามด้วย apostrophe แล้วก็ตามด้วย t นะคะออกเสียงว่า hasn't got นั่นเองนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะ ดูตัวอย่างนะคะ หากเราจะใช้ประธานว่า he นะคะ แล้วจะบอกว่าเขาผู้ชายเนี่ยมีหรือไม่มีอะไรนะคะ ก็นำคำว่า he นะคะ มาวางไว้ข้างหน้าคำว่า has got หรือว่า has not got แบบตัวอย่างประโยคดังที่นักเรียนเห็นอยู่เลยตอนนี้นะคะอ่ะคำแรกถ้าเราจะบอกว่าเขามีเห็นไหมคะ he has got นะคะ หรือจะเขียนแบบย่อๆก็ได้นะคะ เป็น he's got he's got เขียนแบบเต็มหรือแบบย่อก็ได้นะคะ ถ้าเราจะบอกว่าเขานั้นไม่มีนะคะ ไม่มีจะใช้ว่าอะไร He has not got นั่นเองนะคะ เติมคำว่า not เข้ามา เห็นไหมคะ ถ้าหากจะใช้รูปย่อก็ใช้ย่อเป็น he hasn't แล้วก็ตามด้วย got นั่นเองนะคะ อ้าว ต่อไปหากจะใช้ประธานเป็นคำว่า she มีหรือไม่มีเนี่ยนะคะ จะใช้อย่างไร ก็เพียงแต่นำคำว่า she นั้นมาวางไว้ข้างหน้า has got หรือ has not got นั่นเอง แล้วก็หากใครจะเขียนเป็นรูปย่อนะคะ ก็สามารถย่อได้ตามที่คุณครูแสดงตัวอย่างให้ดูเลยนะคะอ่ะมาดูกันเลย she has got หล่อนมีนะคะ หรือจะใช้เป็นตัวย่อแบบนี้ก็ได้ ออกเสียงว่า she's got นะคะ she's got นะคะ ต่อไปถ้าจะบอกว่า she has not got นะคะ หล่อนไม่มีนะคะ ก็เติม she ไว้ข้างหน้า has not got ได้เลยนะคะ หล่อนไม่มี ไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็ถ้าจะใช้เป็นรูปย่อก็ใช้คำว่า she hasn't แล้วก็ตามด้วย got นั่นเองนะคะทั้ง 4 อันนี้นะคะก็ ทั้งข้างบนนะคะก็มีความหมายเหมือนกันใช่ไหมคะ เพียงแต่ใช้รูปเต็มกับรูปย่อได้นะคะ ด้านล่าง she has not got ก็สามารถใช้รูปย่อว่า she hasn't got ได้เหมือนกันนะคะบางทีนักเรียนอาจจะเจอแบบรูปเต็มหรือว่าแบบรูปย่อนะคะ ก็อาจจะได้ไม่งงนะคะว่าจะต้องใช้ตัวไหนนะคะมาดูโครงสร้างของมันนะคะ โครงสร้างของประโยคการอธิบายว่าบุคคลนั้นเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะคะ โดยการใช้คำว่า has got กับ has not got นะคะ มีดังนี้นะคะ 1 เด็กๆจะต้องมี subject นะคะ ใน 1 ประโยคเด็กๆจะต้องมี subject นะคะ subject ในที่นี้คุณครูให้ใช้คำว่า he หรือ she นะคะ หรือเป็นชื่อคนก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วย verb to have verb to have ที่ใช้กับ he และ she นะคะ ก็มีตัวเดียวคือ has นะคะ has นะคะ ในรูปปัจจุบันเนาะใช้ has ทีนี้ก็ตามด้วยคำว่า got แต่ถ้าจะใช้คำว่าไม่มีก็ตามด้วย not got อันนี้ครูเป็นรูปย่อนะคะ ก็จะเป็นคำว่า hasn't got นั่นเอง แล้วก็ตามด้วยส่วนของ complement complement ก็คือส่วนอื่นๆ เราจะบอกว่าเขามีหรือไม่มีอะไร แล้วก็มาใส่ไว้ตรงนี้เลย อย่างเช่น อันนี้คำว่า long black hair นะคะ ก็คือเขามีหรือไม่มีผมดำแล้วก็ยาวนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นส่วนท้ายของประโยคอ่ะเพื่อความเข้าใจมากขึ้นเนาะ มาดูตัวอย่างประโยคกันดีกว่านะคะ ตัวอย่างประโยคนี่ดูเลย ผู้หญิงคนนี้นะคะ คุณครูจะอธิบายว่าผู้หญิงคนนี้เขามีหรือไม่มีอะไรโดยใช้โครงสร้างของ has got กับ has not got ได้อย่างไรนะคะ มาดูตัวอย่างกันเลย ประโยคแรกเห็นไหมคะ คุณครู subject ก่อนเลยนะคะ หาประธานให้กับประโยคก่อนนะคะ ประธานณที่นี้เขาเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ เป็นผู้หญิงก็ใช้คำว่า she นั่นเองนะคะ แล้วก็ตามด้วย has ตามด้วย got แปลว่ามีใช่ไหมคะ หล่อนมีอะไรอ่ะคุณครูจะอธิบายผมของเขาใช่ไหมคะ คุณครูก็อธิบายลักษณะผมของเขา long blonde hair เห็นไหมคะ มีผมยาวสีบลอนด์นะคะ ประโยคนี้ก็จะแปลว่า she's got long blonde hair เห็นไหมคะ คุณครูสามารถเขียนแบบรูปย่อแบบนี้ก็ได้นะคะ she's got long blonde hair แค่นี้นะคะ เขามีอะไร เขามีผมสีบลอนด์ผมยาวสีบลอนด์นั่นเอง แต่ถ้าเขาไม่มีอะไรนะคะ ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มีอะไรนะคะ ก็คือ อ่ะ เดี๋ยว sorry นะคะ อ่ะคำนี้เลย She hasn't got ดูที่ตัวสีแดงๆนะคะ She hasn't got long black hair เห็นไหมคะ เขามีผมสีบลอนด์เขาไม่ได้มีผมสีดำนั่นเองนะคะ คุณครูก็เลยใช้คำว่า she hasn't แล้วก็ตามด้วย got อะไรที่เขาไม่มีอ่ะผมสีดำก็เลยใส่คำว่า long black hair เข้าไปนั่นเองค่ะทีนี้ไปดูวิธีการทำใบงานกันในคลิปต่อไปเลยนะคะ